ฮัลโหล สวัสดีค่ะโค้ชสิตามาแล้ว มามานะคะ มามา เดี๋ยวนี้นะคะ เราจะมาแชร์นะคะ หรือเราจะมาแบ่งปันในเรื่องของ สามเทคนิคนะคะ สามเทคนิคนะ ที่จะ เร่งความโชคดีนะ แล้วก็ speed ความสำเร็จนะ เออ นะนะนะ อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนเราสักครู่หนึ่งนะคะ อืม สามเคล็ดลับนะ ดึงดูดโชคดี speed ความสำเร็จนั่นเองนะ เดี๋ยวรอเพื่อนเราสักครู่นึงมา ใครเข้ามาแล้วนะคะ มาทักทายกันได้เลย สวัสดีค่ะ พี่หญิงหนึ่ง มาเร็วมาก นะ ระหว่างรอขนมนะคะ <laughs> มามาค่ะ อ่ะ ได้ไหมคะ อืม ขอตั้งแป๊บนึงเนาะ นะ โค้ชก็ไม่ได้เอาอันนี้มา สวัสดีค่ะพี่พึ่ง ไม่ได้เอาขาตั้งมานะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม อ่ะ เดี๋ยวรอคุณคิวนะคะ ช่วยแบ่งปันให้เพื่อนๆเรานิดนึง มามามา สบายดีกันเนาะ ทำงานกันไหมคะ พี่พึ่งกับพี่หญิงหนึ่ง ชัดโอเค เยี่ยมเลย ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุด นะ เราเป็นครอบครัวกันตามกันทุกที่เนาะ สนับสนุนกันทุกอย่าง <laughs> ขอบคุณพี่พึ่งนะคะสำหรับออเดอร์น่ารักมากนะ เดี๋ยวจะส่งให้นะคะ พรุ่งนี้นะคะ อ่า นะคะ สำหรับใครที่ไม่รู้จักนะคะทำงานใช่ไหมคะพี่พึ่ง อืมสำหรับใครนะที่ยังไม่รู้จักนะคะ ว่าพัชสิตาคือใครหรือว่าโค้ชสิตาคือใครนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำนิดนึงนะคะ ชื่อพัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่า ซี อี โอ Stone Perfume นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจหลายธุรกิจนะคะ แต่ตอนนี้นะคะที่เรียกว่าหมายมั่นนะ ดันกันสุดฤทธิ์นะคะ คือ Stone Perfume Thailand นั่นเองนะคะ น้ำหอมพลังงานหินนะคะ แล้วก็เพจหินมงคลนำโชคนะคะ Lucky Stone Good นั่นเองนะคะ รวมถึงนะเพจนี้เลยนะคะ เพจแบ่งปันความรู้นะคะ เทคนิคดีๆนะ เสกเงินล้านด้วยความสุขและความสนุกนะคะ by โค้ชสิตานั่นเองอ่ะอ่านมาด้วย พี่อ่านสวัสดีค่ะ <laughs> ไหนอ่ะ ไม่เห็นเลย พี่อ่านมาแอบส่องอ่ะ <laughs> นะตอนนี้น้องมองไม่เห็นใคร อันนี้มันไม่ขึ้นนะว่าใครเข้าร่วมกับเราบ้าง <laughs> นะ สวยทุกวันนะคะ มา เดี๋ยวเราจะมาให้สามเคล็ดลับนะคะ รอเพื่อนสักครู่หนึ่ง สวัสดีค่ะพี่มิงค่ะ สบายดีนะจ๊ะ เจ๊จ๋า มามา สวัสดียามบ่ายนะคะ ไลฟ์มันกลางห้างเลยนะ พอเวลาเรานึกอะไรได้เราต้องรีบนะคะ เออ นะ เก็บเกี่ยวความสุขนะคะ <laughs> เก็บเกี่ยวความสุขเสร็จนะ แบ่งปันเคล็ดลับเลยนะ นี่แหละเขาเขาถึงบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ เพราะอะไร เมื่อเราได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดีมา ต้องรีบส่งต่อนะ เออ นะ แล้วมันจะเป็นพลังงานดีให้ตัวเรากลับมาเองนะคะ ให้แบบไม่ต้องหวังนะ อ่ะ โอเคไหม นะคะ ไหนพี่อั๋นไปกินแกงเห็ดเหรอ <laughs> นะคะ อืม ตอนนี้อยู่อันติแอนนะคะ รอขนมนะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเราสักครู่หนึ่งนะคะ มามา <laughs> พี่หนึ่งขำนะคะ อืม อะไร ยี่สิบ
ไม่รู้ดู
สักครู่นะครับ อืม แป๊บหนึ่งนะ เจ็ดสิบเก้าหรอ อ่า ไม่มานี่
แกก็เก็บ
เอ้า <laughs> สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอตามเพื่อนแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ นะ ว่ามีคนบอกว่าเวลาไลฟ์ช่วยตามหน่อยนะคะ สักครู่หนึ่งนะจ๊ะที่รักทุนหัวทั้งหลายนะคะ ที่รักของสีตาทั้งหลาย สักครู่หนึ่งนะคะ อ่า นะคะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณรู้นะคะ แก่นนะ แก่นของการทำงานของกฎแรงดึงดูดนะคะ คุณจะเขาเรียกว่าคุณจะเนรมิตเสกสร้างอะไรได้หมด ถ้าคุณเข้าใจแก่นนะคะ เหมือนว่า จะเปรียบเทียบยังไงดี อืม อืม อธิบายลำบากเนาะคำว่าแก่นเนี่ย วันนี้นะคะ มันเหมือนมันเหมือนสูตร เอ่อ สูตรฟิสิกส์หรือสูตรเคมีตัวหนึ่งอะที่เมื่อเวลาเราผสมสูตรออกมา มันจะต้องได้แบบเนี้ย แล้วมันจะต้องเป็นแบบเนี้ย เออ ถ้าวันนี้นะเราเข้าใจนะคะ หลักการทำงานของกฎแรงดึงดูดนะ ไม่ว่าคุณจะเสกสร้างเนรมิตอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนะคะ คู่ครองนะ ความรักนะ การเงิน ความมั่งคั่งชีวิตในทุกๆด้านของคุณมันจะ เสกได้ราวกับเนรมิตนะคะ ถ้าคุณเข้าใจแก่นของมัน ซึ่งแก่นมันมีอยู่แค่ไม่กี่หัวข้อเองนะคะ ซึ่งเนี่ยโค้ชเองนะคะ ก็ปฏิบัติตามนะคะ เมื่อเข้าใจแก่นนะเขาเรียกว่าตื่นรู้เลยนะคะ ว่าหอแก่นของการใช้กฎแรงดึงดูดมันง่ายแค่นี้เองเหรอ มันทำแค่นี้เองเหรอ แล้วมันก็ได้ผลลัพธ์จริงๆด้วยนะคะ วันนี้โค้ชออกมายืนยันอย่างที่บอกหลายๆคนนะคะ ช่วงระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนสามารถสร้างรายได้เจ็ดหลักนะคะ จากกฎของแรงดึงดูดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดย ครูนะของโค้ชนะก็คือครูรุ้งนั่นเองนะคะ รักสุดจิตสุดใจเลยนะคะ เพราะครูรุ้งนะคะที่ทำให้วันนี้นะคะ โค้ชนะได้มาเป็นจุดยืนตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าวันนี้ไม่ถ้าวันนั้นไม่มีครูรุ้งนะคะ ก็คงไม่มีโค้ชสิตาวันนี้นะคะอ่าครูรุ้งนะคะเป็นผู้เอ่อเปิดประตูแสงสว่างนะคะ ให้กับสิตานะได้ตื่นรู้ทุกวันนี้ขอบคุณครูอย่างสุดจิตสุดใจเลยนะคะ ที่เอ่อ เป็นผู้ให้เป็นผู้สร้างนะให้กับสิตาได้ประสบความสำเร็จและมีความสุขนะคะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันและเป็นจุดยืนนะคะในการที่มาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับหลายๆคนด้วยนะบางคนเอ๊ะทำไมยังถึงไม่เข้าใจสักทีสิตาก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้และพัฒนานะในเรื่องของเอ่ออัปเกรดตัวเองอะให้ให้พัฒนาตลอดเวลานะคะเรียน Landmark Forum เรียน Passion to Wealth เรียน Passion to Love เรียนมาเยอะมากๆเลยนะคะดีไหมดีทุกคอร์สเลยนะคะทุกแคมป์ทุกสัมมนานะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราอาจจะ เขาเรียกว่ายังไม่ถูกจริตนะกับตัวเรานะทุกอย่างได้ได้ความรู้ได้พลังได้การพัฒนานะคะ up level ตลอดเวลาแต่วันนี้นะคะมันถึงจุดนะที่เรานะต้องใช้คำว่าตื่นรู้เลยทีเดียวนะคะเพราะเมื่อเราตื่นรู้ขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างค่ะคุณมันมันง่ายราวกับเนรมิตนะที่เคยได้ยินคนอื่นเขาบอกมาว่าต้องทำงานหนักๆสิต้องทำเหนื่อยๆสิต้องทำเยอะๆสิมันตรงข้ามหมดเลยนะคะกับการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะแล้วต้องบอกเลยนะคะคุณว่ามันง่ายมากนะคะเพียงแค่คุณเข้าใจแก่นของกฎแรงดึงดูดนะคะคุณนะจะสร้างอะไรค่ะนะคุณจะสร้างอะไรล่ะมันง่ายราวกับดีดนิ้วเลยนะคะอ่า นะนะนะโอเคไหมคะ <laughs> ครอบครัวเรามาเยอะนะ แอล โอ เอ นะคะเนี่ยเขาบอกแล้วนะคะวันนี้นะคะสิตาก็อธิษฐานจิตนะโค้ชเองก็อธิษฐานจิตนะคะก็ขอให้เจอกัลยาณมิตรนะมาร่วมนะมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กันและกันเนาะเออ <laughs> อ่าเขาทักทายกันน่ารักจริงๆนะคะครอบครัวของโค้ชเนี่ยนะ อืมนะคะวันนี้นะสิ่งที่โค้ชอยากจะแบ่งปันนะคะในเรื่องของการที่ดึงดูดความโชคดีนะคะอ่าวันนี้นะคะวิธีการดึงดูดความโชคดีแบบง่ายๆเลยนะโอเคไหมเดี๋ยวโค้ชจะเริ่มแล้วเลยเนาะเพราะว่าบางคนเราเข้าใจว่าวันนี้ทำงานอยู่นะคะอืมวันนี้นะคะเทคนิคการดึงดูดความโชคดีที่โค้ชใช้นะคะแล้วก็เห็นผลมากๆเลยนะคะอ่าข้อแรกนะคะคืออะไรรู้ไหม คือภาษากายค่ะวันนี้นะคะ อ่าเคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะคือภาษากายค่ะคือการที่เรานะคะต้องนะต้องมีอารมณ์ feeling นะคะหรือการแสดงออกนะให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขนะมีความสุขใช่นะคะวันนี้นะคะที่โค้ชตื่นมาในทุกๆเช้านะคะมักจะรู้สึกกับตัวเองอย่างแรกเลยคือมีความสุขจังเลยนะภาษากายค่ะทำตัวเองให้มีความสุขไงคะยิ้มค่ะเอออาบน้ำปั๊บแป๊ะอุ้ยหน้าเด็กจังเลยนะคะเราใส่โปรแกรมให้ตัวเองทันทีนะคะเหมือนที่โค้ชเคยบอกโปรแกรมจิตนะคะใส่ภาษากายนะให้ตัวเราก่อนวันนี้นะคะคุณอยากจะช่วยคน จมน้ำนะคะคุณจะช่วยเขาไม่ได้หรอกค่ะถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็นนะวันนี้ก่อนที่เราจะมาเป็นจุดยืนได้เราต้อง ช่วยตัวเราให้ได้ก่อนฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะคุณนะต้องใส่ภาษากายนะคะให้ตัวคุณมีความสุขก่อนฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมการใส่ภาษากายง่ายๆเลยนะคะก็คือการชื่นชมตัวเองนะเออมองเห็นตัวเองในจุดดีต่างๆนะคะชื่นชมแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะอย่างโค้ชเนี่ย ฟันสวยจังเลยก็ยังชมเลยฟันขาวจังเลย ชมนะทุกสิ่งทุกอย่าง everything ของตัวเองนะคะภาษากายสำคัญมากตื่นเช้ามาลืมตาปุ๊บยิ้มเลยนะคะยิ้มก่อนเออยิ้มด้วยหัวใจนะคะไม่ใช่ยิ้มเพราะแสยะยิ้มโอเคไหมเออภาษากายถูกต้องใช่ค่ะพี่หญิงหนึ่งอ่ะพี่พึ่งอ่ะบอกพี่หญิงหนึ่งเลย สัญญาณคลื่นอาจไม่ชัดแต่สัญญาณแห่งความรักชัดเจนพี่อัน <laughs> ตลอด โอ้ยขำพี่อันนะคะอ่ะนะ พี่อันนิต้านะคะตลกมากนะพี่อันเป็นคนตลกนะคะติดตามเพจพี่อันได้นะคะเดี๋ยวพี่อันจะเปิดเพจนะคะ <laughs> สอนวิธีกินเห็ดโคนนะคะโอเคมาต่อนะคะเมื่อเนี่ยเห็นไหมพอเราเนี่ยเริ่มใส่ฟีลลิ่งของอารมณ์ของความรู้สึกลงไปนะภาษากายที่ภาษากายทำอะไรได้บ้างนะคะนอกจากเราแสดงออกกับตัวเราแล้วว่าเรามีความสุขนะยิ้มนะคะยิ้มหัวเราะฝึกหรือยังคะเคยมีคอร์สนะที่เขาบำบัดโรคด้วยการหัวเราะคุณเคยได้ยินใช่ไหมนั่นแหละค่ะก็คือการที่เราฝึกภาษากายนะให้เราหัดมองนะเรื่องแม้เพียงเล็กน้อยก็ให้มันมีความสุขนะเจอเออ เจอรถติดนะก็หัดลองยิ้มดูบ้างนะคะเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณที่ดีให้กับร่างกายเราให้เรารู้สึกสดชื่นนะแจ่มใสเออนะซึ่งมันจะนำพามาซึ่งจุดเริ่มต้นนะคะในการที่เราจะไปสู่ข้อสองค่ะคือการขอบคุณนะวันนี้ สิ่งที่เราต้องทำมากๆเลยนะคะทุกครั้งนะคะเวลามีโชคดีมีเรื่องราวดีๆอะไรเข้ามาแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะให้คุณขอบคุณด้วยหัวใจแบบ เฮ้ยมันสุดยอดอะมีคนซื้อกิฟต์ให้ตัวหนึ่งคุณก็ต้องขอบคุณแบบสุดยอดค่ะนะอันนี้นะคะคุณกำลังส่งคลื่นนะคะที่เป็นคลื่นบวกๆไปดึงดูดของที่มัน เขาเรียกว่ามั่งมีมั่งคั่งความโชคดีเข้ามาหาคุณอีกมันไม่อาจจะไม่ใช่กิฟต์หรอกค่ะอันต่อไปอาจจะเป็นเช็คเงินสดก็ได้หรือคุณอาจจะเดินไปดึงดูด ลอตเตอรี่นะคะรางวัลใหญ่มาให้คุณก็ได้ฉะนั้นเนี่ยแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะข้อสองนะคะคือการขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะขอบคุณยิ่งคุณขอบคุณยิ่งใหญ่นะสำนึกรู้คุณและซาบซึ้งนะคะในสิ่งที่ มีคนให้คุณหรือแม้กระทั่งคุณไปเจอเหรียญหนึ่งบาทคุณก็ต้องสำนึกรู้คุณแล้วก็รู้จักขอบคุณกับสิ่งนั้นๆนะอย่างโค้ชเองเนี่ยทำทุกวันเลยสวัสดีจ้าน้องเดียจ๋า อย่างโค้ชเองนะคะไม่ว่าลูกค้านะจะโอนยอดเงินเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งนะคะใครซื้อขนมซื้อของฝากมาให้เราเราจะ ขอบคุณมากนะเออหรือแม้กระทั่งคนชื่นชมเราเราก็ต้องมีการที่โต้ตอบกลับไปด้วย vibration ที่เต็มอิ่มอ่ะเอออิ่มเอมมีความสุขนะคะแล้วคุณจะดึงดูดความโชคดีมาอย่างแน่นอนอันนี้โค้ชใช้ประจำนะคะแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยห้ามมองข้ามนะคะมีคนส่งลิควิดให้เราอันนึงก็ต้องขอบคุณแบบสุดๆเออยิ่งขอบคุณเวอร์วังอลังการนะคะเล่นใหญ่เข้าไว้นะคะเล่นใหญ่เข้าไว้ความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังนะคะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเล่นใหญ่ประหนึ่งว่าโอ้โหกิฟฝังเพชรเออนะกิฟฝังเพชรมูลค่าสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคุณรู้สึกแบบนั้นออกไปนะคุณจะยิ่งดึงดูดนะคะเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณอย่างปาฏิหาริย์ค่ะเพราะโค้ชเป็นคนหนึ่งที่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทุกวันค่ะขอบคุณทุกสิ่งแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะมีเรื่องใหญ่ๆก็ยิ่งต้องขอพูดขอบคุณเลยโอเคไหมคะอ่า โอเคไหมคะ เออ เพราะบางคนมองข้ามไง อยากจะบอกขอบคุณค่ะ ขอบคุณแต่สิ่งที่คุณมองเห็น แต่บางบางสิ่งบางอย่างคุณลืมขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะ อย่างเช่นฟันของคุณ อืม โอ้ยบดเคี้ยวอาหารอยู่กับฉันมาสามสิบปี เธอก็ยังแข็งแรงนะ ไม่เคยไปหาหมอฟันเลย น่ารักจริงๆ เออ เคยขอบคุณตัวเองแบบนี้ไหมคะ เออ มันต้องมาเต็มนะคะ แบบนี้นะ นึกอะไรได้ มีลูกค้าโอนเงินคุณต้องขอบคุณออเดอร์ ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณสินค้านะ รักเธอจริงๆ เออ นะ ต้องหัดขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะ เป็นการฝึกจิตระดับหนึ่งนะ ฝึกจิตใต้สำนึกคุณให้ดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณได้อย่างมากมาย และคุณจะเป็นคนที่ lucky มากๆนะคะ lucky boy lucky girl นะคะ เออ นะ เพราะว่าวันนี้โค้ชใช้หลักการนี้นะสำเร็จเร็วมากนะคะ อืม หนึ่งเดือนรายได้เจ็ดหลักนะ ควรเชื่อนะจ๊ะ สวัสดีจ้าน้องโบจ๋า <laughs> อ่า อ่า โอเคไหม โอเคไหม อ่า ไหนดูซิว่ามีใครพูดอะไรบ้างนะคะ มามามา มีใครได้ใช้หลักการนี้บ้างไหมคะ มีไหมอืม ขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยอย่ามองข้ามนาฬิกาแหวนนะคะสร้อยต่างหูนะคะ ทรงผมเราคิ้วเราขนตาคอนแทคเลนส์นะคะ ขอบคุณให้หมดนะคะ วันนี้นะคะ เมื่อคุณส่งสัญญาณของความสำนึกรู้คุณออกไปเนี่ยจักรวาลนะเขาจะรู้สึกว่าคนคนนี้น่ารักจังเลย คนคนนี้น่าเอ็นดูจังเลยนะคะ จักรวาลก็มักจะส่งของขวัญของฝากของพิเศษนะ ที่เป็น special สำหรับเราหรือ luxury สำหรับเรามาให้เสมอๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำบ่อยๆเลยคือการขอบคุณนะ อย่าลืมนะคะ วันนี้สิ่งสำคัญมากๆเลยคือการขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะ โอเคไหม ข้อหนึ่งภาษากายแล้วนะ ข้อสองคุณต้องขอบคุณนะคะ โอเคไหม อืม เทคนิคที่สามนะคะ มีค่ะ โอ้เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย คุณทันใช่ไหมคะ เออ คุณทันบอกมีค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ เออ นะคะ <laughs> อ่า มามาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โค้ชเมื่อยขอวางนิดนึง <laughs> รอขนมขนมยังไม่มา ทำค่ะ เยี่ยมเลยค่ะพี่พึ่งนะคะ เทคนิคที่สามนะคะ เทคนิคที่สามนะคะ คือการที่คุณนะคะ ต้องเล่นใหญ่ค่ะ คือการ act as if ที่เมื่อวานนะ โค้ชได้บอกหัวข้อไปนะคะ วันนี้นะคะให้คุณนะคะ เห็นภาพตัวเองในทุกๆการเป็นที่คุณอยากจะเป็น เข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดไหมคะ เข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดไหมคะ เออ คือการที่คุณนะคะ ต้องสวมการเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นในทุกๆช่วงอิริยาบถอย่าหลุด หลุดเมื่อไหร่ดึงสติค่ะ อืม เพราะคนส่วนใหญ่จะลืมเรื่องนี้ แล้วก็มักจะ ทำได้เพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราว ฉะนั้นเนี่ยโค้ชเลยจัดโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด วันนี้ให้คุณอยู่กับโค้ชแบบว่า ยี่สิบเอ็ด วันนี้คนอื่นยังเดินบนดินแต่เราไปอวกาศแล้วนะคะ เพราะเราได้รู้หลักการของการทำงานของกฎแรงดึงดูดนะคะ คุณอย่าลืม act as if ข้อนี้นะคะ โค้ชบอกเลยว่ามันดึงดูดได้ อันนี้ถือว่าเร็วนะสำหรับโค้ชนะคะ เพราะว่าเมื่อเราสวมการเป็นนะ อย่างโค้ชเองเนี่ยสวมการเป็นอายุน้อยร้อยล้านเดินไปไหนต้องทำยังไงคะอื อย่าหลุดนะคะ เออวันหนึ่งคุณกำลังเล่นบทบาทบทบาทหนึ่งหรือสมมติว่าเขาจ้างคุณไปเป็นดาราค่ะ คุณก็ต้องสวมบทบาทการเป็นนั้นเลยนะคะ ยิ่งคุณสวมเยอะนะ ตลอดทุกวัน keep look นะคะ keep look ในการที่คุณจะเป็นได้ดีเท่าไหร่นั่นนะคะ คุณคู่ควรนะที่จะได้รางวัลชิ้นใหญ่จากจักรวาลนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันก็จะสำเร็จง่ายดายราวกับเสกสร้างเนรมิตเลย อืม คุณต้องเล่นใหญ่นะ เล่นใหญ่นะคะ act ใหญ่นะคะ ห้ามหลุดเฟรมนะคะ เพราะว่าบางคนเอ่อพอรู้สึกก็คือมโนจิตนึกได้นะคะ action เพียงแค่บางครั้งนะคะ แต่สำหรับโค้ชเนี่ย action ตลอดเวลา <laughs> โอเคไหมคะ ได้ค่ะพี่ดาวค่ะ มาขอบคุณมาดูย้อนหลังเนาะ คุณลิกกี้มอไซค์นะคะลิกกี้พวงคำบอกว่าขอบคุณขอบคุณที่สอนให้รู้จักขอบคุณน่ารักมากเลย ใช่แล้วนะคะ พี่ยิงหนึ่งบอกต้องเล่นใหญ่เลยใช่ไหมใช่เลยค่ะดึงดูดเร็วมากๆน้องตาใช่ค่ะ เมื่อเราสวมการเป็นสิ่งไหนแล้วนะคะ คุณจะดึงดูดสิ่งนั้น สมมติว่าคุณสวมการเป็นการที่คุณมีแฟนที่แฟนคุณน่ารักอ่ะคุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกที่มีแฟนที่ดีมากๆ คุณต้องทำตัวแบบไหนล่ะคะ คุณจะเหงาหงอยเศร้าสร้อยไหมล่ะคะ เดินไปไหนน่ะ หนังตาตกไหมคะนั่นนะตาปูตาบวมมันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะ คุณก็ต้อง action ในการที่หุยฉันเป็นผู้หญิงโชคดีอะแก ฉันมีแฟนอย่างกับถูกแจ็คพอตอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องทำแบบไหนอะมันไม่ใช่ได้แค่เรื่องเงินเรื่องความมั่งคั่งนะในทุกๆเรื่องของชีวิตของคุณ คุณมีคุณโชคดีที่คุณมีลูกที่เป็นสุดยอดที่สุดนะ ของโลกอย่างเงี้ย คุณจะต้องทำตัวยังไงคะ คุณต้องภูมิใจในตัวลูกคุณไหมคะ อืมคุณ action ออกมาเลยนะคะ แล้วสิ่งนั้นมันจะบังเกิดค่ะ ความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังนะคะ เออ นะเนี่ยคือสิ่งที่โค้ชอยากจะบอกคุณ และสิ่งสำคัญนะคะ ในการที่โค้ชจะบอกแก่น แก่น แก่นตัวนี้สำคัญมากนะคะ ในการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะ ต่อให้คุณ action อะไรเต็มที่ทุกอย่างเหมือนที่โค้ชบอกนะ คุณตั้งโปรแกรมคุณทำ dream board แล้วนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลย หากคุณไม่เข้าใจแก่นนะคะ แก่นของการใช้กฎของแรงดึงดูดง่ายมากๆนะคะ อ่า ง่ายมากๆนะคะ มีอยู่แค่สองหัวข้อเท่านั้น อันนี้แถมให้นะคะ อันนี้แถมให้นะ อันนี้เป็นสิ่งที่โค้ชจะตระหนักรู้ตลอดเวลานะคะ และจะไม่ทำ ไม่เขาเรียกว่าไม่ทำสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ ไม่ทำสิ่งที่มันไม่ใช่นะ ในสองข้อนี้เลยนะคะ สิ่งแรกนะคะ คือคุณ คือคุณนะคะ ต้องมีความสุข เข้าใจไหมคะ เออ คือคุณต้องมีความสุขในทุกช่วงขณะค่ะ นะ สองค่ะ คือคุณต้องสังเกตอารมณ์ตัวคุณนะคะ ให้อารมณ์ตัวคุณอยู่ในระนาบนะคะ ของความสุขค่ะ นี่ นี่คือแก่นของการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะ บางคนไม่รู้นะคะ พูดไปทำไป action ไปนะคะ แต่อารมณ์ feeling ฉุนเฉียว มึนงง โมโห นะไม่มีความสุขทำไมวันนี้กูเครียดจังเลยวะนั่นแหละค่ะคุณกำลังอยู่ตรงข้ามนะคะกับแนวของจุดของแรงดึงดูดนะของกฎของแรงดึงดูดฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณนะคะอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคุณต้องเริ่มเปลี่ยนนะคะจากการที่คุณต้อง action นะด้วยภาษากายนะทำตัวเองให้มีความสุขเออนะขอบคุณในทุกๆสิ่งค่ะเมื่อคุณเจอเรื่องไม่ดีเข้ามานะคะให้คุณขอบคุณนะมองหาสิ่งดีและขอบคุณค่ะขอบคุณมือถือนะที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายนะทำให้ฉันเปิดโลกและมีชีวิตที่สดใสขึ้นอ่าขอบคุณเพื่อนดีๆนะที่รักและหวังดีกับฉันมีตั้งมากมายหลายคนคุณต้องเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนมุมมองค่ะแล้วก็ขอบคุณมันนะสิ่งที่สามคุณก็ขอบคุณเออคุณต้อง act as if นะคะคือการสวมการเป็นค่ะนอกจากการสวมการเป็นแล้วสิ่งสำคัญหรือหัวใจสำคัญในการใช้กฎของแรงดึงดูดคือตัวคุณต้องมีความสุขนะคะแล้วต้องสังเกตอารมณ์ตัวคุณให้อยู่ในระนาบของความสุขเท่านั้นนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหลุดเฟรมนะหลุดความรู้สึกไปโมโหฉุนเฉียวเสียใจร้องไห้ดราม่าเมื่อนั้นนะคะคุณอยู่ตรงข้ามนะคะกับกฎของแรงดึงดูดสิ่งที่คุณตั้งหวังมันจะมาช้านะคะถ้าถ้าสิ่งที่คุณตั้งหวังคุณตั้งใจแล้วนะคะคุณต้องสังเกตตัวเองนะคะและปรับเปลี่ยนในตรงนี้นิดเดียวนะถ้าคุณเข้าใจแก่นข้อนี้นะคุณก็จะรักษาอารมณ์ตัวคุณให้อารมณ์ดีเออสดชื่นหน้าเด็กลันลาชีวิตดีดีอะแกทำไมมันง่ายจังเลยเจ้าความสำเร็จเนี่ยอุ้ยทำไมความรักมันดีอย่างนี้นะคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะถ้าคุณรู้แก่นนะของการใช้กฎของแรงดึงดูดตัวนี้นะคะมันเป็นสูตรสำเร็จนะกฎมันก็คือกฎนะคะถ้าคุณรู้สูตรแล้วนะคะคุณรู้สูตรทางลัดนะคณิตคิดเร็วมีทางลัดให้แค่เนี้ยคุณเข้าใจกับมันคุณอนุญาตให้ตัวคุณนะคะมีความสุข สนุกนะคะแล้วก็สังเกตพฤติกรรมตัวเองนะโดยเฉพาะ feeling นะอารมณ์เป็นตัวสำคัญมากนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีอารมณ์ขุ่นมัวแล้วแล้วก็นะคะเมื่อนั้นคุณไม่ได้อยู่ในแนวระนาบของกฎของแรงดึงดูดที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจโอเคไหมคะอ่าโอเค คุณไก่ทัศนีบอกว่าขอบคุณที่มาบอกเล่าสิ่งดีๆค่ะขอบคุณมากๆยินดีเลยนะคะรักทุกคนเลยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์นะคะกดติดดาวโค้ชด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าโค้ชจะมาเมื่อไหร่นะชอบเซอร์ไพรส์คลิปนะคะฉะนั้นเนี่ยคุณกดไลค์กดแชร์กดติดดาวไว้นะคะเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนไทยด้วยกันให้เขานะได้มีชีวิตที่มีความสุขไม่ต้องอมทุกข์นะคะเพราะว่าวันนี้ชีวิตเราเราลิขิตได้ค่ะคุณชีวิตเราเราลิขิตได้ค่ะคุณขาไม่ต้องนะคะโทษฟ้าโทษดินค่ะโทษตัวคุณค่ะถ้าคุณไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงนะเมื่อคุณรู้แล้วนะคะอันนี้ยิ่งกว่าถูกแจ็คพอตอีกค่ะเพราะเมื่อชีวิตคุณมีความสุขสิ่งดีๆต่างๆมากมายจะตามมาหาคุณอย่างไร้ขีดจำกัดค่ะคุณอย่างไร้ขีดจำกัดค่ะคุณขาโอเคไหมคะอืมโอเคไหมคะ อ่าขอบคุณมากค่ะ
นี่ไงแล้วเขาก็เอารูปเนี่ยใส่
นะโอ้ น้องอ้อมทำพี่น้ำตาซึมนะคะน้องอ้อมบอกว่าซาบซึ้งขอบคุณโค้ชพี่ตาสุดจิตสุดใจอืมขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยก็เอารูปใส่ในเนี่ย รูปใส่ในนี้
สิ่งที่โค้ชออกมาบอกคุณวันนี้นะคะโค้ชไม่ได้อยากได้นะเงินจากคุณนะโค้ชไม่ได้อยากได้อะไรจากคุณนะคะโค้ชมีแต่ความปรารถนาดีมาให้คุณและโค้ชก็มั่นใจนะว่าคุณสัมผัสได้ เพราะโค้ชเป็นคนหนึ่งนะคะที่ก็จะมาเป็นจุดยืนให้กับประเทศไทยนะคะร่วมส่งเสริมสังคมดีๆนะให้คนไทยได้มีความสุขนะแล้วก็เป็นมหาอำนาจที่ที่
โอ้ยปรับสามเก้า
คืนความสุขให้กับโลกใบนี้ด้วยกันนะเอออันนี้มันเป็นฝันของโค้ชนะมันเป็นฝันของโค้ชนะคะโค้ชอยากให้ทุกคนนะคะวันนี้มาร่วมนะปฏิบัติการ
แก้เลวอ่ะ
ยี่สิบเอ็ด วันนี้นะสั่งจิตพิชิตความมั่งคั่งด้วยกันนะใครที่เพิ่งมารู้จักโค้ชวันนี้คุณไปย้อนดูคลิปนะคะในวันที่หนึ่งวันที่สองนะวันที่สามวันที่สี่วันนี้วันที่ห้าแล้วนะคะยี่สิบเอ็ดวันนี้โค้ชการันตีกับคุณเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดนะคะเปลี่ยนแบบ
ด้ามด้าม รู้แล้วตอนแรกที่ป้าถามว่าด้ามปืน
เฮ้ย ทุกคนจะต้องหันมาเหลียวมองคุณค่ะว่านี่คุณเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เชียวหรือคุณมีชีวิตที่มีความสุขได้ขนาดนี้เชียวหรือนะคะคุณมั่งคั่งได้ขนาดนี้เชียวหรือคุณมีแฟนดีได้ขนาดนี้เชียวหรือนะคะอ่านะคะร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆนี้ให้กับคนไทยด้วยกันนะโอเคไหม
ด้ามปืนน่ะอยู่ไหน แล้วมีอยู่ไหนอะ
โอเคไหมอืม ได้เลยค่ะ คุณตันบอกว่าชีวิตเราลิขิตได้ใช่แล้วนะคะวันนี้จงลิขิตชีวิตตัวคุณซะนะคะไปดูบทเรียนในวันที่หนึ่งนะสอง สาม สี่นะและปฏิบัติตามนะคะวันที่หนึ่งสำคัญมากๆในการเคลียร์จิตพิชิตโปรแกรมนะคะเพราะว่าวันนี้ถ้าเราไม่เคลียร์จิตแล้วเราเปิดรับการฟังได้ไม่ร้อยนะพอได้ไม่ร้อยเราก็จะไม่ เอาไปทำแล้วก็สำลิดผลน้อยฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่โค้ชอยากได้อยากได้ยินนะคะคือการที่คุณมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นคือการที่คุณกลับมาบอกโค้ชว่าเฮ้ยโค้ชไปทำตามโค้ชแล้วชีวิตดีขึ้น แฟนรักมากขึ้นคุณเป็นแม่ที่ลูกรักคุณมากขึ้นนะคุณ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณนะคุณมีความสุขในทุกด้านของชีวิตนะเนี่ยคือสิ่งที่โค้ชอยากได้จากพวกคุณนะคะไม่ต้องมาให้อะไรโค้ชนะคะสิ่งที่โค้ชอยากได้อยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆนะคะเออนะรักพวกคุณทุกคนเลย รักพวกคุณทุกคนเลยโค้ชน้องสีตาน่ารักค่ะพี่ไก่ส่งให้แต่สิ่งดีๆตลอดโอ้ขอบคุณค่ะเป็นเพื่อนพี่มิ้งเหรอคะสวัสดีพี่ไก่ทัศนีนะคะยินดีต้อนรับนะคะ อ่ายังไงฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจสำหรับเพจนี้นะคะเราต้องการให้ คนไทยนะทำงานแบบมีความสุขสนุกนะที่สำคัญคือมั่งคั่งร่ำรวยได้มันไม่ได้ยากแบบนั้นถ้ามีใครที่เขามาบอกคุณว่างานที่ทำมันต้องอดทนนะมันต้องยากนะมันต้องเหนื่อยหน่อยนะมันต้องทำหามรุ่งหามค่ำหน่อยนะ อันนี้นะคะบอกเลยว่าผิดนะคะ เอ่ออาจารย์ของอาจารย์นะคะครูบัณฑิตอึ้งรังสีนะคะได้กล่าวไว้ว่าเมื่อไหร่ที่คนมาพูดแบบนี้กับเราแปลว่าเขาไม่ใช่ของจริงนะคะงานของจริงนะคะมันง่ายและสนุกมากกว่านั้นถ้าเรารู้จักกฎของแรงดึงดูดนั่นเองนะคะโอเคไหมคะทุกคน นะมีความสุขและมั่งคั่งไปด้วยกันนะคะอืมฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยสำหรับเพจนี้นะคะเสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุก by โค้ชสิตานะคะโค้ชเอามาเป็นหลักฐานตัวเป็นๆให้คุณได้รู้นะคะว่ารายได้เจ็ดหลักหนึ่งเดือนมันสร้างง่ายแบบนี้แหละค่ะคุณถ้าคุณรู้ของกฎของแรงดึงดูดโอเคไหม love you ทุกคนนะคะ love you ทุกคนเลยมาเดี๋ยวโค้ชจะส่ง พวกคุณทุกคนแล้วนะคะ <laughs> นะนี่ในที่สุดโค้ชก็ได้กินแล้วน้ำสตรอเบอรี่ อ่า ชื่นใจนะคะรอนานเลย ไลฟ์จบพอดี นี่นะคะแล้วก็สำหรับโค้ชหน้าขอบคุณมากค่ะพี่ไก่ทัศนีค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่ดาวค่ะทุกวันนี้ชีวิตมันง่ายเหมือนเสกได้และมีความสุขมากๆเลย สุขใจเห็นไหมเห็นไหม มันไม่มีความสุขใดนะคะสุขใจเท่ากับ peace of mind นะคะความสงบสุขทางจิตใจ นะคะเงินทองเราหาได้ค่ะแต่เมื่อวันหนึ่งเราก็ต้องจากไปโดยที่ตัวเราไม่ได้อยู่หรอกค่ะเจ้าเงินกลุ่มนั้นไม่ได้อยู่กับเราแต่วันนี้สิ่งที่เราจะจากไปแล้วคืนให้สู่สังคมได้เนี่ยมันคือความภูมิใจแม้ตายไปก็ยังตายยังมีความสุขนะคะ <laughs> โค้ชไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะแต่โค้ชเป็นคนดีค่ะ <laughs> ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยโค้ชเป็นคนตลกด้วยนะคะ <laughs> นะคะ love you ทุกคน love you ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ให้กับใครนะคะใครที่เพื่อนเราที่เขากำลังเศร้าอยู่เพื่อนเราที่เขากำลังหมดหนทางแล้วไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ฝากสะกิดเขาเบาๆนะคะว่ามาดูผู้หญิงคนนี้สินะชีวิตเธอจะมีความสุขขึ้นเออฝากไว้ด้วยนะคะโอเคนะคะ love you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  แล้วเดี๋ยวคอร์สหน้าหลังจากจบยี่สิบเอ็ดวันแล้วนะคะเดี๋ยวโค้ช <laughs> เดี๋ยวโค้ชนะคะจะออกคอร์สการกุศลดีไหมคะนี่นะคะเดี๋ยวตอนนี้โค้ชกำลังจัดทำนะคะวิธีหลักสูตรเร่งรัดความสำเร็จนะคะพิชิตความสำเร็จนะภายในเจ็ดวันนะคะตอนนี้แต่เดี๋ยวโค้ชจะมาประกาศอีกทีเป็นคอร์สทำบุญฟรีนะคะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้เออพูดยังไงดีทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะคะเดี๋ยวโค้ชจะ ออกคอร์สการกุศลอันนี้นะคะ แล้วแต่คุณบริจาคเลยหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทได้หมดนะคะเงินทั้งหมดนะคะโค้ชจะเอาไปบริจาคสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะคะที่ปราจีนบุรีนะคะสำนักปฏิบัติธรรมขันติของแม่ชีสุภาพรตะเภาพงศ์นะคะเอาไว้คอร์สหน้าเดี๋ยวให้จบยี่สิบเอ็ดวันนี้ก่อนอันนี้เป็นคอร์สฟรียี่สิบเอ็ดวันนะคะก็มั่นใจเหลือเกินค่ะว่าทุกคนที่ได้รับชมโค้ชวันนี้นะคะเราคือกัลยาณมิตรกันเพราะว่าโค้ชก็อธิษฐานจิตเนาะขอเจอกัลยาณมิตรมาร่วมเพจนะมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันมาร่วมเป็นแสงสว่างให้ประเทศไทยด้วยกันโอเคไหมโอเคไหม โอเคขอบคุณพี่ไก่ทัศนีนะคะโค้ชสวยน่ารักขอบคุณจ้าจะติดตามตลอด love you ค่ะขอบคุณมากค่ะงั้นวันนี้ส่งทุกคนแล้วนะ ส่งทุกคนแล้วนะ ส่งทุกคนแล้วนะกินนมก่อนนะ <laughs> ส่งแล้วไปทำภารกิจไปทำภารกิจกัน <laughs> มีความสุขมากๆนะคะ ดูอารมณ์ตัวเองให้ดีนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย